ก็โอเค สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ผมฟิตี้ซีวิวแคสเกม Alice Mare ใน part ที่ สิบหก แล้วผมจริงๆผมก็รีบจบ อยากจะรีบจบกันแหละแต่เกมมันน่าเบื่อไปนิดนึงอะนะ ก็ <laughs> โอเค ลองไว้ตั้งนานเลยก็ นะ ก็ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร ก็รู้สึกว่าเราต้องตามหาฆาตกรที่ฆ่าไอ้หมอเนี่ยนะ เออมันต้องหาอะไรวะ Lot of hard work and chat and chat อ่า this drama is probably too much for you still. I did all kind of research a long time ago. This is uh a, a was for it and even won award. I I don't do that anymore. No, it's it's not really because I got tired tired of it. And well, I guess it's a also true. I'm not good bring along lot of people but <laughs> ขี้เกียจอ่าน และขี้เกียจแปล <laughs> คืออะไร Story Design เรื่องเล่าแปลกๆประหลาดอ่านายไม่รู้จักไอ้หมอนไอ้ไอ้เจ้าสิ่งนี้เหรอ This map อ๋อ นี่มันเป็นแผนที่ของโลกนี้ The world is โลกนี้มันใหญ่กว้างใหญ่มาก Pass in different place เอ่อ they eat different thing เพิ่ม เพิ่มจำเอ่อเพิ่มในเพิ่มไปทั่ว เพิ่มจำนวนไปทั่วและกินทุกสิ่งแถวๆในรอบแถวๆนั้นและ differently อะไรก็ไม่รู้ อืมเรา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  the world เราต้องหาฆาตกรที่ฆ่าคนคนนี้ตายแล้ว เลือดท่วมสักขนาดนั้นไม่ตายก็บ้าแล้วเนาะใช่ไหมอ่า อ่า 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 เออ อืม หาตามชั้นหนังสือเผื่อมีเบาะแสอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Monitor Investigation ก็ยังไม่ได้แคร์ต่ออีกเช่นเคย แต่กู้มาได้แล้วผมเออ calm down calm down ใจเย็นใจเย็น ผมกู้มันได้หมดแล้ว แต่คือยังไม่ได้เล่นต่อเลยจริงๆ เฮ้ย ไปทางไหนเนี่ย ประตูมันล็อก อืม แล้วผมจะหามันจากไหนเนี่ย คน เอ่อ ผมถาม ผมเคยถามมาหมดแล้ว แล้วผมจะทำยังไง ผมควรจะทำไงกับมัน ประโยคเดิมนี่หว่า Feather Pen ควรจะทำไงกับมันดี อ่า มีแต่หนังสือเต็มหมดเลย ให้ตายสิ ผมควรจะทำไงกับมันดี ผมควรจะออกจากห้องไหม อ่าควรจะออกจากห้องจริงด้วย แต่ผมไม่เล่นเตอร์ติสนะ ประตูพวกนี้ เราเคยเข้ามันมาหมดแล้ว ใช่ไหม ถ้าเราจำไม่ผิด ใช่ มั้งนะ โอ้ น่ารักดี How cute อะไร อ๋อ อ๋อ นี่มันต้องอ่านหนังสือ อันนี้อยากได้อะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน เอาไปห้องนู้นดีกว่า วิ่งได้ไหม มันวิ่งไม่ได้อะ เดี๋ยวเซฟก่อน มันวิ่งให้เร็วกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ โอเคผมเดี๋ยวผมอาจจะตัดบ้างอะไรบ้าง ถ้าไม่เจออะไรอ่ะนะ ประตูก็ต้องล็อกดูดีก็ยังใช้กุญแจไม่ได้ มันคืออะไรถามจริง The book is about space เกี่ยวกับ <coughs> เอ่ออวกาศ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย ข้างๆ ข้างๆอะ อะไรอะ แล้วมันอะไร about people เกี่ยวกับมนุษย์ เกี่ยวกับผู้คน เมื่อกี้มี space แล้วก็นี่ก็ people แสดงว่ามันต้องมีอีกอย่าง อ้าว กรรมอะไรเนี่ย มันต้องมีสักที่หนึ่งด้านข้าง อะไรเนี่ย Mother Gross แม่ที่น่ารังเกียจอะไรประมาณนี้ป่ะ เฮ้ย อย่าขวางดิ แถวๆเนี้ย Mother Gross รู้สึกจะอ่านไปแล้ว item pen มี pen แล้ว ใช่ เรามีปากกาแล้วเรา black notebook ก็มี black notebook แล้วอะกระดาษใช่ปะกระดาษเนาะ กระดาษ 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 กระดาษอยู่ไหน กระดาษอยู่ไหนกันนะ หากันต่อไป อาจจะมีสคริปต์มีตัดอะไรบ้างก็นั่นแหละนะ อ้าว เอ่อโอเค เราไปได้แล้ว ผ่านเฉยอะเอ่อ we call them A B C D and E. They they we asked and they were running before the murder. เออ I was doing some reading here. ฉันเข้ามาอ่านหนังสืออยู่ที่นี่ There's เอ่อ dark มันมืดมากเลยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย blah blah แล้วเขาก็ถูกฆ่าตาย He was murdered. เอ่อเขาเป็นฆาตกรจริงเหรอ He He was a bad เขาไม่ใช่คนเลวร้ายหรอกนะ To stab him with knife like that. ถ้าเป็นฉันก็คงจะเอามีดเสียบเขาเหมือนกันแหละ เอามีดมา เอามีดมาฆ่าเขาเหมือนกัน อะไรเนี่ยอ้าว I was I want to play out. ฉันอยากจะออกไปเล่นข้างนอกจัง I was I was just here for some to ฉันอยากจะหาอะไรอะไรวะอยากได้ของเล่นแล้วนะ just here for some to แต่ฉันต้องอยู่ที่นี่เพื่อหาของบางเพื่อหาพวกอุปกรณ์อะไรประมาณนี้ I don't know anything. ฉันไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำใจเย็นไอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะเขาจะมานอนนอนตายที่นี่นะ Those footprints are big. พื้นเอ่อ footprint พื้นเอ่อกระดานรองพื้นมันใหญ่มากนะ so have been a man. ใช่ was here ใช่ ฉันอยู่ที่นี่ but I left right away. He was never here them. แต่ฉันมามาเหมือนจะ หลังจากที่เขาตายแล้วอะไรประมาณนี้ป่ะฉันรู้คำตอบนั่น But you have to answer it. แต่นายต้องตอบมัน แต่นายต้องบอกมันออกมา He was to someone else blah blah Good luck. ไปแล้วเหรอ ก็ยังล็อกอยู่ดี แล้วฉันทำยังไงเนี่ย แล้วใช้ผมทำยังไงเนี่ย ในเมื่อผมคุยกับมันได้แล้ว มันก็ตายแล้วอืมอาจจะมีตัดกันหลาย part เลยแหละ ไม่ใช่ มีตัดกันหลายฉากเลยแหละเอาจริงนะเอ่อใครเป็นคนผิดเหรอสักครู่ที่ดูมารู้สึกคนร้ายมีสองคนนะ คือเอาง่ายๆทั้งหมดเนี้ยมีแค่ B กับ D เท่านั้นที่รู้ว่าใครว่าสาเหตุการตายมาจากอะไร โดย B เขาบอกว่าเอ่อศพเนี้ยโดนแทงส่วน D อ่ะรู้สึกว่าจะโดนบอกว่าโดนรุมกระทืบนะฮะ ก็ตอบ B กับ D ไปแล้วกันอ่าฮะ ไปเถอะ อ่า ถูก โอเค ไปแล้ว บาย โอเค save แป๊บ สี่นาที ประมาณนั้น หรือสี่ชั่วโมงที่ผมเล่นมาแล้ว นี่คืออะไรเตียง ตรงนี้คืออะไรตู้กดน้ำปะ รูปร่างตู้กดน้ำคุณๆนะ เหมือนจากเกมมิโซะปะ อ๋อ ไม่ใช่ตู้กดน้ำ มันเป็นตู้นิยาย มันเป็นชั้นวางนิยาย อืม โอ้ทำไมเสียงมันน่ากลัวงี้เนี่ย โอเค ไปเถอะ นั่นคือเตียงใช่ปะคือถ้าเรานอนแล้วจบเกมปะ เฮ้ย เดี๋ยวลอง นอนดูดิ แล้วเดี๋ยวกลับมาโหลด save ใหม่ อ้าว อ้าว ซะงั้นนะ นอนไม่ได้ โอเค ก็ต้องตรงไปสินะ ได้ อะไรเนี่ย อืม this where we part อ้าว มันเปิดแล้ว Why did it come to this? ทำไมถึงได้มาที่นี่กันนะ You are smart so perfect you know อืมนายนายสุขุมมากอะรู้ไหม If you know the answer tell me อะไร รู้คำตอบนั้นไหม เอเลนบอกฉันที ฮะ What? พ่อกับแม่ ไอ้แม่กับพ่อ <laughs> Mother and father I have to go ฉันต้องไปแล้วสิ โอ้ มีแต่ชั้นหนังสือ มีแต่หนังสือ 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 สำรวจก่อนเผื่อจะมีอะไร ฮะ เดี๋ยวนะ Their Diary อ่านดู The Born House well เปิดอ่านไปงั้นแหละ จริงๆที่เขียนแปล Too big for me I can't see myself getting lost easily I am adept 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 to cliff on once again I shall really thank him later. Today I met I met a girl a few days ago. She was found near a house that that's burned down uh, and seemed to to be the daughter. She insists there there's someone older than her. Uh, she seemed to have another personality. So I so I gave her double the อะไรวะ furniture and such.
It, it wasn't sure what what to do, but at any rate, any rate, I found the research subject this way. She's now in my care. No sim symphony at the moment. I met a single girl. Go. ขี้เกียจอ่าน เออ push up บลายังไม่จบอีกเหรอ มีหญิงคนที่สามอะอ๋อเป็นผู้ชายคนที่สาม เด็กผู้ชาย และสาวน้อยคนที่สี่ she walker from town เธอมาจากป่า เออ เธอมาจากเมืองที่เป็นไม้อะ เมืองต้นไม้อะไรประมาณนี้ป่ะ มาบักป่าแบบชนบทอะไรประมาณนี้ป่ะยังไม่จบอีกเนี่ย นานจังวะ นานไป นานไปไม่เอาหน้า เฟียวหน้า ไข่ เดี๋ยวจะมาทำสรุปเนื้อเรื่องกันแล้วกันนะฮะ ไม่ได้แค่ดูบลาแล้วให้ความหมายของ X X มันคืออะไร อ่ะ อ้าว นี่คือ เปิดแล้ว โอ้ชีชเซฟไปแล้วกัน โอ้ นี่มันอะไรมั้งวะเนี่ย นี่มัน โอ้ โอ้ เอเลน ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ No the cat can be trust เจ้าแมวนั่นไม่เห็นพูดพูดอย่างนั้นเลยเออเธอทำลายความเชื่อใจของฉันไปว่าว่าไปไหนไม่ว่า <coughs> ชอบริงอืม อ่ะ เอากุญแจไป It looks sharp. Keep it keep it มัน เอ่อ มันดู มันดูแหลมคม เอามันมาให้อาจารย์เถอะ มาดูไรเว้ย <coughs> เดี๋ยวนี้ อ่า มันต้องเลือกใช่ป่าวว่าเราจะต้องเอากุญแจไปให้อาจารย์หรือเปล่านะ เอ่ อ เดี๋ยวทำเป็นแบบยังไงเดีย แยกเป็นสอง part ดีไหม ไม่ดิ แยกเป็นแบบ อืม ยังไงเดีย <coughs> แบบแยกเป็นสองอย่างอะ คือตัวตัวเลือกสองทางอะ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ <coughs> ก็ โอเค เดี๋ยวมาเลือกกันนะฮะ